ล่าสุดนักร้องหนุ่มชื่อดังอย่างกานต์ ทศนะ ควงแพมมี่ไทบ้าน ที่หลายๆคนรู้จักในบทใบข้าวในภาพยนตร์สัปเหร่อออกมาเปิดใจถึงเรื่องสถานะของทั้งคู่ หลังมีชาวเน็ตต่างสงสัย เพราะทางหนุ่มกานต์ได้เคยออกมาเผยว่าสาวแพมมี่เป็นผู้จัดการของเจ้าตัว แต่ดูทั้งคู่ดูสนิทสนมกันมากกว่านั้นหรือไม่เมื่อถามถึงสถานะของทั้งคู่ว่าตกลงเป็นแฟนกันใช่ไหม หนุ่มกานต์ได้เผยว่าสถานะแฟนหลายๆคู่เขาบอก ผมมีสถานะที่มากกว่านั้น ซึ่งสถานะนี้คือสถานะเพื่อน เปรียบเหมือนการดูแลซึ่งกันและกัน ลึกซึ้งนะครับ ถ้าคำว่าแฟนสำหรับผมใครๆก็เรียกได้ ตลอดเวลาที่เรารู้จักกันมา มันดูแลกันมากกว่าแฟนคลับ รู้จักกันประมาณ 6-7 ปีตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เริ่มคุยกันได้ยังไง หนุ่มกานต์ตอบว่าผ่านเฟซครับ ผมรู้อยู่แล้วว่าเขาคนอุดร ผมแอบเข้าไปส่อง ทีนี้ผมจะไปถ่ายหนังที่อุดร เลยทักไปหา ถามว่ามีร้านชิลๆไหมที่อุดร ซึ่งความหมายผมก็ร้านนม ร้านขนมปัง แต่เขาส่งร้านเหล้ามาเพียบเลย แต่เราไม่ได้บอกว่าจะไปร้านไหน แค่อยากหาเรื่องคุยกับเขาเฉยๆ พอไปถ่ายหนังก็มีโอกาสเจอกันบ้างเริ่มคุยกัน แต่ส่วนใหญ่คุยกันทางโทรศัพท์มากกว่า เพราะผมอยู่กาฬสินธุ์มาเริ่มพิเศษตอนไหน สาวแพมมี่เผยว่าชอบมากวน ไล่ก็ไม่ไป หนุ่มกานต์เผยว่าผมไปไม่ได้ไง ผมไม่มีเงิน คือเขาไม่อยากคบเด็ก เขากลัวเรื่องวุฒิภาวะ ความคิดไม่ตรงกัน แต่เราก็อยากพิสูจน์ว่าเราก็มีความเป็นผู้ใหญ่ในวัยของเรา เพราะว่าเราทำงานตั้งแต่เด็กเราเลยได้พิสูจน์กันมาเรื่อยๆ จนถึงปัจจุบันนี้